ถ้าถึงวันที่ท่านต้องโกรธนะท่านต้องโกรธให้มากกว่านี้คนที่ทำงานในบอร์ดทุกๆบอร์ดอ่ะควรจะต้องเกรงใจท่านมากกว่านี้ท่านจำเอาไว้คนพวกนี้เนี่ยได้เงินเบี้ยประชุมได้เงินเดือนจากเงินที่ท่านส่งมาสมทบดังนั้นคนพวกนี้ควรที่จะเกรงใจท่านแต่ที่ผ่านมานะคะเขาอาจจะมองว่าท่านเนี่ยเป็นแค่แรงงานเป็นแค่คนหาเช้ากินค่ำไม่ได้ให้เกียรติท่านในฐานะนั้นดังนั้นท่านต้องมาเรียกเกียรติของท่านคืนค่ะอย่างน้อยนะคะดิฉันคิดว่าการรู้ว่าเขาคุยอะไรกัน ในที่ประชุมเนี่ย แล้วมีมติอะไรออกมาถ้าผู้ประกันตนได้ไปอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคือคุณตัดสินใจแบบนี้ออกมาได้ยังไงอ่ะ ผู้ประกันตนก็จะได้พูดตรงๆนะคะจะได้ด่า พอมันมีแรงกดดันแล้วอ่ะไอการตัดสินใจอะไรที่คุณไม่เคยเห็นหัวผู้ประกันตนเลยอ่ะมันจะได้ลดลงลดลงลดลงนี่มันคือมันคือกลไกแบบตามธรรมชาติอะค่ะแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าที่ผ่านมาไม่สมมุติที่ผ่านมาคุณไม่เคยเปิดเผยอะไรเลยผู้ประกันตนก็ตั้งคำถามต่อไปว่าเฮ้ยทำไมสิทธิ์มันถึงเป็นแบบนี้ใครเป็นคนตัดสินใจว่าทำไมถึงไม่รู้ไม่เคยมีข้อมูลเปิดเผยอะไรมาเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องไป ว่าใครหรือว่าจะต้องไปตั้งคำถามกับใครอันเนี้ยมันก็เรียกว่าอะไรทุกอย่างมันจะอยู่ในที่ดำมืดแต่พอมันเปิดเผยออกมาแล้วอ่ะผู้ประกันตนจะได้รู้เลยว่าอ๋ออันเนี้ยคือต้องไปจ่อไมค์ถามใครใครที่ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยสิทธิ์รักษาพยาบาลมันเป็นแบบนี้ใครที่ เรียกว่าอะไรอ่ะเอาไอ้เรื่องที่พิจารณากันเนี่ยเรื่องม.33 กับม.39 เนี่ยไปเวียนแล้วเวียนอีกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ทันในปีนี้เนี่ยค่ะถ้ามันมีแรงกดดันแบบนี้ดิฉันคิดว่าเขาจะทำงานแบบแคร์ผู้ประกันตนเพิ่มมากขึ้นดิฉันคิดว่าเอาแบบก้าวแรกก่อนนะเอาแบบก้าวแรกที่เป็นไปได้นะไอ้เรื่องสิทธิ์การรักษาเนี่ยต้องมาคุยกันได้แล้วว่าทำยังไงให้มันไม่ต่ำไปกว่าสิทธิ์บัตรทอง หรือว่าถ้าท่านจะเอาไปรวมกับบัตรทองอ่ะต้องมองในเชิงที่ว่าคนจ่ายประกันสังคมอ่ะเขาจ่ายเงินดังนั้นอ่ะสิทธิ์มันอาจจะต้องเป็นแบบบัตรทอง plus หรือว่ามีสิทธิ์อะไรเหนือกว่าบัตรทองแบบที่ไม่ต้องจ่ายหรือเปล่า นึกออกไหมคะอันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นก้าวแรกที่เป็นไปได้ นะคะแล้วก็เป็นก้าวที่ท่านสามารถก้าวได้เลยด้วยซ้ำ